มา เล่นเลยครับมีตัวใหม่ๆครับกูเล็งไปแล้ว <coughs> เล็งตัวเฮียลืม มาครับตัวนี้ครับตัวเกี่ยวกล่อง เล่นฟรีครับรอยเฮียอะไรครับผม ลองครับ ตัวซี ไอสัตว์รอดรอดกระดกกระดกกระดกกับพ่อเลยสัตว์ ไอเฮีย ได้เสียวแต่ไม่ได้ตุ๊กตา
ตัวฉันหายไปกับควัน
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะบอกเลยได้อยู่นะ เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันต้องลงพอดีไงวะไอ้สัตว์ มันจะลงยากไปนะไอ้สัตว์เขา เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
Can stop.
ลงกลางตัวซีครับกลางซีอย่างเดียวครับ
You recognize how we do it.
คราวนี้เราจะเล็งยังไงอาจจะต้องเด้งหน้าเด้งหลังไม่ได้ว่ะถอยหลังก่อน
There. She's got some broken heart or something. Recognize.
ไอ้สัตว์ฉาก
จะทิ้งฉันไปทำไม
ถึงแล้วพ่อเทียนสวัสดีจ้าลินแชร์แล้วจ้าจ่ายไปยี่สิบใจเย็นลิน
จากวันนี้คง
หวัดดีลูกพี่รอเปิดร้านสาวๆที่ร้านเฮียอ่านไม่ทัน
Baby เออโธ่
เจอที่จะไป
เพื่อนก็บอกเพื่อนก็เตือนแต่ทำเป็นไม่เคยสนใจเขาบอกกันมาว่าเธอนะคนหลายใจจะไม่ขอแก้แค้นแต่ขอแช่งเธอเอาไว้
เอ้า วิธีเดิมครับเด้งถอยหลังครับเกิด จิตกระแจงเธอเอาไว้ ตกน้ำตกรถตก
เรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตก
ไอสัตว์มันเด้งไม่ถอยหลังวะ หาจังหวะเด้งอะครับ
เออ
โอ้เด้งสวยสวยไอสัตว์เลยอีกแล้ว
วายรู้สึก
รถ
ก็คือ
รถ โอ้ไอสัตว์
เรือตกท่าน้ำตกเครื่องบิน
โอ้ยขากหลังก็ไม่เอาไอสัตว์ข้างหน้าก็ไม่เอา
สอบสอบตกให้ข้าง
เครียด
กัดให้งูรัด
ให้โดนพัดลมบาดมืออาบาดนิ้วบาดแขนบาดหำไอสัตว์
สิวขึ้นหน้าฝ้าขึ้นหลัง
ไอ้ ย่อไอ้สัส มันย่อไม่เข้ารูเลยวะไอ้เหี้ยมัน ขึ้นหน้าฝ้าขึ้นหลัง กูไม่ทันแล้วกูไอ้เหี้ยมันย่อไปข้างหน้าวะ บาดแขนบาดขา ในละครมี ว้าวสวย มันแตะว่ะ ไม่พอว่ะ ชอบเอเพ
ไอ้ไอ้ไอ้ สัตว์มาเนี่ย
เดี๋ยวกูเล่นไม่ทัน
พ่อไอ้เหี้ย กูลองดูเลยสัตว์ควรสว่างตามที่มึงบอกเลยสัตว์เต็ง โอ้ยไอ้สัตว์กูนี่มาโหเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เพิ่มแอร์แป๊บไอ้เหี้ยร้อนเลยร้อนเลยกูร้อนเลย ไอ้ชิบหาย ลองดูเลยสัตว์คนสว่าง ไม่เอากูเลยไอ้เหี้ย
โลกของ